สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ พี่น้องมื้อนี้กินแนวกินเก่าแล้วครับ แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดฟางใส่ผักหวานครับเห็ดตำข้าวปุ้นนะครับ ใส่ใส่อ่าปลาหมึกนะครับ อันลืมว่ามีผักซี่นะครับ ผักซี่จนสีเหลืองเกือบพี่น้องเอ้ยมามาครับมาแต่แซ่บสีสันแต่แซ่บอยู่นะครับเบิ่งแหน่ อยากบ่เต็มจานเลยนะครับ แต่แซ่บอยู่นะครับกับแกงนะครับใส่ซ้อนเดียวกันนี่แหละแกงเห็ดเมื่อคืนนี่แหละครับ มันเหลือ ครับ ข้าวเหนียวก็มี อุ่น มื้อเช้านี้นะครับเนาะจ้ำน้ำก็แซ่บครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็กิน ขนมเส้นก่อนแล้วกันครับ ของมัก ตำขนมเส้น แซ่บหลาย มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ตำข้าวปุ้น สะระแหน่ก็มีนะครับ อืม อืม แซ่บหลาย แกงผักหวาน เอาให้มันเบิดเลยผักซี่มื้อนี้นะครับก่อนที่มันสีเหลืองพี่น้อง ให้อยู่ดอกของมัก สวดจาน ปลาหมึกครับ แซ่บเต็มปากเต็มคำมื้อนี้ แต่ว่ามันบ่ค่อยเผ็ดปานใดครับเสียดายอยู่แต่ว่าถ้าเบิ่งกินไปเรื่อยมันสิเป็นจั่งใดมันสิเผ็ดหรือบ่เผ็ด ครับ กินข้าวไปนำเพราะว่าหยังติครับย้านแสบท้องครับพี่น้อง คันกินเผ็ดแล้วแสบท้องออกร้อนท้องโลด แต่ว่าหั้งมักกิน กินข้าวไปนำมันจั่งบ่เป็นหยัง อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักหลายแน่ครับ อืม ขออภัยหลายๆเกือบเหี่ยเหี่ยไปละกินให้เก่า คลิปเมื่อคืนนี่สีอาจสิบ่งามเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆ บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดก็เป็นตาแซ่บเด้อครับ บ่แม่นบ่เป็นตาแซ่บเด้พี่น้องพูดน่ะ เบิ่งโลด เป็นตาแซ่บ สิกินให้มันเบิดล่ะครับ กินผู้เดียว อืม อืม ตุ้ยไตตุ้ยไตแซ่บคักเด้อ ผักชีนี่ แซ่บหลายๆแซ่บหลายๆสมกับอยากอยู่ครับ ขนมเส้นเนาะ บ่ใส่มือบ่ได้พี่น้อง ขออภัยไว้ก่อน ออกตัวไว้ก่อน เพราะมันบ่ได้อรรถรสนะครับถ้าใส่ซ้อนนี่ ต้องใส่มือ ปลาหมึกลวกก่อน บอกไปแล้ว ขนมเส้นก็บ่อยากกินดูดอก <laughs> มันอ้วนเร็วนะครับ มันแนวอ้วนเร็ว ตอนนี้ยังเป็นคนอ้วนเร็วพี่น้อง กลับบ้านมื้อหนึ่งสี่มื้อหนึ่ง โอ้ย น้ำหนักขึ้นแน่ๆ เบิ่งทรง อืม อืม เต็มปากเต็มคำไปเลย มื้อนี้แดดออกแล้ว คือสิบ่มีฝนหรอกครับ แดดออกแล้ว แดดออกแล้วมื้อนี้ อืม แซ่บ อืม ย้ายทางก่อนพี่น้อง กินบ่ถนัดแล้ว มา ตำข้าวปุ้น แซ่บ เผ็ด เผ็ดแล้วบัดนี้ อืม สิเบิดบ่ล่ะพี่น้อง คือแซ่บคักแท้คืออิ่มแท้ ว่าสิกินแกง เห็ดฟางให้มันเบิด คือสิบ่เบิดดอกครับ อิ่ม พอคันซั้น ตำอันข้าวปุ้นมันสิบ่เบิด มัน ว่ามันสิบ่หลายนะครับ ลวกแล้วแล้ว ลวกข้าวปุ้นว่ามันสิบ่หลาย บัดนี้มาหลายครับ อืม สิโผล่ออกแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วครับบ่ไหวแล้วอิ่ม น้ำรองจักหน่อยซื่อ อิ่มแห้งนะครับอิ่มแห้ง แต่ว่าแซ่บแซ่บเสียดายอยู่ครับอยากกินให้มันเบิด นี่แล้ว ว่าสิซดแกงเห็ดให้มันเบิด เดี๋ยวไปกินต่อก็ได้ครับ สุดยอด ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงตอนบ่ายๆบ่นึกอันลืมเบิ่งเวลาหลายมาเบิ่งเวลาป๊าดจนบ่ายสองอันนั้นแล้วนะครับ กว่าสิได้อัพพี่น้อง โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะจะคุยกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามา ติดตามนะครับช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับจังพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ